ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว อีโว แวมไพร์ดีดี้ และก็หมวกนะครับ ครบรอบ 9 ปีหูฟังสีทองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ของ Limited Edition นะครับ จากทางทีมงาน LINE เกมเศรษฐีนะครับ ที่ได้ส่งมอบของสิ่งนี้นะครับ มาให้กับ ID ของผมนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้น detail การรับของเอาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ตอนรับของเนี่ยมันเป็นหน้าตาประมาณไหนนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทางทีมงาน LINE เกมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ที่ส่งมอบของรางวัลที่ทรงคุณค่าแบบนี้มาให้ผมได้เก็บสะสมเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะขอทำคอนเทนต์ติดตามเกมเศรษฐี ตลอดต่อเนื่องต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ยังไงหมวกตัวนี้นะครับ มันก็คือหมวก Arc Shield นะครับ ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์การควบคุมลูกเต๋าเป็น 54 นะครับ แต่ว่าชาร์จโล่เนี่ยอยู่ที่ 55 นะ ก็เท่ากับเวอร์ชันปกตินั่นเองนะ ซึ่ง ตัวเวอร์ชัน Dark อ่ะ มันจะเป็นชาร์จโล่ 60 แต่ว่าคุมเต๋า 53 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มคุมเต๋ามาเป็น 54 นั่นเองนะครับ โอเค สรุปโดยรวมนะครับ ผมก็จะมารีวิวคู่กันกับ แวมไพร์นะครับ ดีดี้นั่นเองนะ ซึ่งตัวของน้องนะครับ เคยมาให้หาครั้งแรกนะครับ ในอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ ในราคา 100,000 ลูกอมดาวนั่นเองนะ ซึ่งขนาดตอนนั้นนะครับ มันจะมีการ์ด ตัวไหนอะที่มาพร้อมกัน <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยไปจำทบทวนกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ แต่ผมจำรายละเอียดได้ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ของน้องนะครับ ก็ ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ติดโผอันดับที่ 6 เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นการ์ดสายวิกที่ ม้ามืดพอๆกันกับพริวเลยนะครับ ผมยกย่องให้พอๆกันเลยนะ เนื่องจากว่ามีความสามารถในการสร้าง land นะครับ สร้าง land ผุดได้โดยที่ ความสามารถโดนก๊อปปี้ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็คือมันเป็นจุดเด่นตรงนี้นะครับ ที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นั่นเองนะ เพื่อช่วยพี่ๆในการประกอบการตัดสินใจในการทำอีเวนต์ครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าน้องมาเลหลังด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ เรามาดูที่ skill ที่เป็น signature ของน้องกันดีกว่านะครับ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือมาตกนะครับ โอกาส 40% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่ว่างที่ใกล้นะครับ บวกเพิ่ม 10% เมื่อไม่แสดงผลนั่นเองนะ ก็เป็น skill แบบสุ่มสร้างนะครับ ซึ่งทางเกมเนี่ยไม่ได้แปล รายละเอียดมากมายนักนะครับ โอเคเนาะ ยังไงก็เป็นการสุ่มสร้างนะครับ มันก็เลยไม่เป็นการสร้างโดยตรงนะครับ เลยทำให้พวก skill โดนก๊อปปี้เนี่ยมันไม่แสดงผลหรือว่าทำงานนั่นเองนะ โอเค เซตที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น 4 อย่างนี้นะครับ เป็น ครบรอบ 9 ปีหูฟังสีทองนะครับ หรือว่าเป็นหมวก Arc Shield Skin Limited นั่นเองนะครับ รองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ควรพลาดเลยนะครับเป็น core item หลักของน้องก็ว่าได้นะครับโอเคเนาะเนื่องจากว่าน้องเป็นตัวที่แบบว่าไม่ต้องสร้าง landmark บ่อยก็ได้นะครับคือสร้างแค่ปักธงอะนะครับก็มีโอกาสที่จะลุ้นให้ skill กลับเมืองจากรองเท้านินจากลับได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับมาควบคุมการทอยของเราให้เป็นอิสระมากขึ้นแล้วก็ โล่พิทักษ์ราชาเนเทศเวอร์ชัน Dark นะครับที่จะมาป้องกันสาย warp บ่อยๆแล้วก็ในเทศฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไงไปรีวิวสัก 1-2 เกมก็แล้วกันนะครับโอเคครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวตาที่1นะครับสำหรับแผนที่ Drone Master นะครับจะทำให้น้องเนี่ยมี space ในการเล่นได้ค่อนข้าง สั้นลงนะครับก็คือเป็นพื้นที่มันน้อยลงอะนะครับก็คือจะเป็นแถวที่2นะครับแล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่4นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวไงผมจะทำการทอยไปก่อนนะครับโอ้โหหมวกติดเลยนะครับดอกแรก ทอยค่อนข้างแม่นนะครับอันนี้เขา มีเป็นโดนก๊อปปี้ในนี้นะครับตัวของรองเท้านินจาก๊อปปี้เราจะไม่สร้าง landmark นะครับโอเคเห็นไหม skill ติดนะครับแบบนี้คือ น้องค่อนข้างที่จะหวังผลได้ดีเลยนะครับก็เป็นแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะช่วยได้เยอะเลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวไงผมจะทอย9ได้ไหม9นะโอเค9นะครับ แล้วก็เราจะกลับเมืองนะครับไปตบเมืองของตัวเองไม่ก็ไปสร้าง land อีกทีหนึ่งนะครับ เรากลับไปสร้างเมืองดีกว่านะครับ ยังไงเรียบร้อยนะครับเป็นไง one turn ง่ายๆนะครับสำหรับตัว อีโว แวมไพร์ดีดี้ นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็น combo ที่เรียบง่ายนะครับถ้าเกิดว่าไม่เจอกันวิกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเจอกันวิกอ่ะก็จะเล่นลำบากหน่อยเนื่องจากว่าเราจะโดนขังคุกก่อนนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวอีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
มาครับเรามารีวิวตาสุดท้ายกันดีกว่านะครับในแผนที่ร้านค้าลูกกวาดนะครับขอคนแรกสวยนะครับ ในร้านค้าลูกกวาดเช่นเคยนะครับก็จะมีพื้นที่ space ให้น้องเนี่ยได้เล่น one turn ได้เช่นกันนะครับนั่นก็คือแถวที่4นะครับเนื่องจากว่ามันจะเป็นลายที่เราจะมาเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับเป็น โรงงานเยลลี่ตรงนี้นะครับ เราทอยไปก่อนเขามี warp ไหมเนี่ยไม่มีดัก warp นะครับแต่ว่า มีโดนก๊อปปี้นะครับก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับโอเค อันนี้มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เห็นไหม เราจะทอยเบิ้ลไปก่อนนะครับได้ไหมสวยได้อยู่นะครับ warp มานี่นะครับ ก็ยังไงปรับเปลี่ยนได้นะครับ set item ได้กลับเมืองนะครับ กลับเมืองแบบนี้เรา ยังไงดีถ้ากลับเมือง โดยที่ skill land ผุดมันติดไปแล้วอ่ะมันจะไม่ผุดซ้ำนะครับมันจะผุดแค่ครั้งเดียว เราไม่ warp แล้วกันนะครับ ทอย3 3ได้ไหมออก5นะครับ ขอ warp อะ warp ได้ไหม สวยครับ ผุดแล้วเรียบร้อยยังไงก็ จบ one turn ได้ง่ายๆแบบนี้สบายๆนะครับฝั่งตรงข้ามคือ ไม่ทันได้เล่นนะครับยืนจบที่จุดสตาร์ทอย่างแน่นอนอย่างว่าไงเราไปฟังสรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว อีโว แวมไพร์ดีดี้ นะครับเรามาฟังสรุปสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับในส่วนตัวของมุมมองของผมนะครับน้องเนี่ยเป็นการ์ดสาย Victory ตัวหนึ่งเลยนะครับที่ติด top โผ1ใน10นะครับอันดับ6เลยนะครับค่อนข้างที่จะมีภาษีดีพอๆกันกับพริวร่าง costume ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งตัวของน้องเนี่ยไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับแบบตัวของพิวเนี่ยเขาต้องเติม costume ไงนะครับก็จะเบี่ยงเบนไปทางสายเติมด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นสายฟรีแล้วก็ไม่อยากเติมเงินเสียเงินเนี่ยแวมไพร์ดีดี้เป็นการ์ดที่ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับแล้วก็เป็นม้ามืดพอๆกันเลยกับพริวนะครับค่อนข้างน่ากลัวนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็น skill ที่ สั่งได้นะครับอย่าง skill สร้าง land ด่วนเนี่ยไอ้ 75% จ่ายเพิ่มค่าผ่านทาง ค่าก่อสร้าง landmark 5เท่าเนี่ย ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับก็คือ cancel ได้เพื่อที่จะว่าป้องกันพวก skill โดน Copy ได้อย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าพวก skill โดน Copy มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราสร้าง landmark โดยตรงนะครับแต่ว่า skill ตัวของเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือว่ามาตกอ่ะไอ้ 40% ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการสุ่มสร้าง land นะครับในพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดของเรานะครับโอเคเนาะก็จะเห็นภาพได้จากการรีวิวเมื่อกี้นั่นเองนะครับเซจี้เครื่องรางที่ผมแนะนำเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของซูเปอร์ก่อลอยฟ้าหลุมดำนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแพ็กสวิต double wing ได้นะครับเผื่อใช้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่อยาก warp บ่อยๆนะครับกลัวพวกตระกูลในประเทศอย่างเงี้ยนะครับกลัวโดนดัก warp โดนโยนไปเกาะร้างอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะก็ค่อนข้างที่จะ safe เรามากกว่านะครับสำหรับแพ็กสวิต double wing นะครับแต่ในส่วนตัวที่ผมรีวิวให้ดูในตัวของเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับก็จะทำให้ควบคุมการทอยได้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้จบ one turn ได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับแล้วก็เอามา combo กันกับรองเท้านินจาก๊อปปี้ตัวนี้เลยนะครับ core item หลักนะครับของตัวแวมไพร์ดีดี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมขอแนะนำนะว่าขาดไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดมีตัวนี้แล้วเนี่ย จัดเลยนะครับแวมไพร์ดีดี้คือคำตอบของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับโอเคส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่มีรองเท้านินจาก๊อปปี้ก็ไม่ต้องเสียใจใช้เป็นรองเท้านินจาทั่วไปก็ได้นะครับเป็นเวอร์ชันปกติเป็นเวอร์ชัน dark อย่างเงี้ยนะครับใช้ได้เช่นกันนะครับโอเคแต่ส่วนตัวของรองเท้านินจาก๊อปปี้มันจะเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดแล้วนะครับในการกลับเมืองแล้วก็บวกเพิ่ม การเก็บ stack นะครับบวกเพิ่ม 15% เลยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนหมวกตัวนี้นะครับก็เห็นได้ว่าทอยแม่น นะครับทอยแม่นค่อนข้างดีเลยนะครับก็ขอขอบคุณทาง LINE เกมเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานที่ส่งมอบ
จี้ Limited Edition ตัวนี้นะครับมาให้ผมได้รีวิวแล้วก็สะสมนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในอีเวนต์นี้นะครับมาดูสักเล็กน้อยนะครับสำหรับแวมไพร์ดีดี้นะครับต้องใช้เป็นตัวระเบิดลูกเต๋าสีฟ้านะครับ5ใบในการสะสมจากปืนสีฟ้าของสายลับ A บวก2ชิ้น เครื่องมือสีแดงของสายลับนะครับ2ชิ้นแล้วก็เครื่องมือสีฟ้า2ชิ้นนะครับก็ตีไปอย่างละ10ใบนะครับเพื่อแลกเป็น S 5ใบนะครับต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้นนะก็คือตอนเราสะสมเนี่ยไอ้วัตถุดิบตัวนี้เนี่ยมันใช้เหมือนกันกับฮันแชรยองนะครับ หรือเปล่าเหมือนไหมไม่เหมือนนะครับขอไป <laughs> ขอโทษด้วยนะครับไม่ชัดเจนเองก็คือสายลับเนี่ยปืนสีทองเป็นของฮันแชรยองนะครับก็คือมันจะเป็นระเบิดลูกเต๋าสีทองนะครับตัวนี้แหละแต่ว่าของดีดี้อ่ะจะเป็นสีฟ้านะครับโอเคเนาะก็จะใช้วัตถุดิบแตกต่างกันยังไงก็ถึงเวลาที่พี่ๆสามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เห็นได้ว่าผมรีวิว ประมาณ1นาทีนิดๆเองนะครับสำหรับตัวแวมไพร์ดีดี้ก็ตอบโจทย์นะครับจบวิกได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆไหนที่มองหาการ์ดลงหลีกแล้วก็ใช้เล่นเป็นม้ามืดในระยะยาวได้นั่นเองนะครับก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆจากช่อง NS Channel ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ